ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox Map Doors และเขามีอัปเดตอีเวนต์ของ The Hunt เข้ามา เป็นอีเวนต์ที่ Roblox เขาจัดให้นะคะ จะมีอีกหลาย ๆ map เลยนะคะ ที่เข้าร่วมกับอีเวนต์ The Hunt นะคะ ให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปทำภารกิจนะคะใน map ต่างๆ ให้สำเร็จตามที่เขากำหนดนะ แล้วพอเราสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตาของอีเวนต์ The Hunt มา ทีนี้พอเราสะสมเหรียญครบนะคะ ตามที่อีเวนต์เขากำหนดเนี่ยทาง Roblox นะคะ ก็จะให้รางวัลเรามานะคะ นั่นเองก็มาร่วมเล่นกันได้นะคะ ตอนนี้มีหลาย map มากที่เปิดอีเวนต์นี้ให้เข้าไปเล่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น map Doors map Blade Ball หรือ map อื่นๆอีกเยอะเลย ใครที่เล่น map Doors อยู่แล้วเนี่ยเข้ามาปั๊บนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ามันแปลกนะคะ คือเข้ามาปั๊บขวามือปุ๊บเฮ้ย สว่างจ้าอย่างกระจอ LED นะคะ ช่องสีฟ้านี้จะเป็นสำหรับคนที่จะเข้าร่วมกับกิจกรรม The Hunt นะคะ เป็นพื้นที่นี้เลย เรามาดูกันว่าอีเวนต์อัปเดตนี้นะคะของ The Hunt ใน map Doors จะเป็นอย่างไรนะคะให้เข้าได้ 12 คนด้วย โอ้โห ประตูสีฟ้าเรืองแสงมากเลยเวอร์โอ้โห ในลิฟต์ไม่มีของให้ซื้อด้วย ทางไหนอะอ๋อ เขาจะต้องเข้าทางนี้ ฮะ กระดาษอะไรอะเก็บก่อน เก็บไปงั้นแหละ คือเพื่อนเก็บไปแล้วนะ เอาแล้วเขานับถอยหลังเขานับถอยหลังเขานับถอยหลัง เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย มีการนับถอยหลังนะคะ เป็นประตูแบบนับถอยหลัง โอ้ my god มันนับถอยหลังทุกคน มันนับถอยหลังวันนี้ห้องมืด นี่นี่นี่ทางนี้นี่นี่โอ้ยตัวอะไรมา มีตัวอะไรมา มีตัวอะไรมา แต่เสียงแปลกๆ ไม่กล้าออกไปเลยอะอุ้ยตัวสีเขียวเหมือนแอมบูชเลยอะแต่มันวิ่งไปเราไม่กลับนะคะ-45โอ้น้องพี่เปิดแล้วพี่เปิดประตูแล้วว่ะ โทษทีโทษทีพี่ต่อเวลา พี่ต่อเวลาก่อน30 วิ ไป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  ไม่ใช่ห้องนี้ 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 ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ทางนี้จริงเหรอ เฮ้ย เอ้า ตกช่องลม โอ้ มันมีประตูลมดูดทุกคน อัปเดตใหม่ประตูลมดูด โดนลมดูดเข้าไปนะคะ ยืนใกล้ๆประตูปั๊บโดนดูดเข้าไปเลย ไปเลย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  เอาแล้ว มา49อ่ะ โอ้โห มาถึงก็ย่อเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย พี่เปิดนี่ก่อนนะ โอเค ใครจะไปก่อนก็ไป เดี๋ยวพี่วิ่งตาม เดี๋ยวพี่วิ่งตาม โอ้โห โอ้โห มาหลายตัวด้วย มันมาหลายตัวด้วย ไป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 โอ๊ย เจ็บเลย เจ็บเลยครับ40ถูกแล้วถูก ไปไปไป40ถูกแล้ว โดนติดอะไรครับเนี่ย-39ค่ะ ไปค่ะไปค่ะไป-30โอ้โหโอ้โหโอ้โหประตูรูดประตูรูดประตูรูด โอ้โห จะเอาเราเจ็บไปถึงไหนทางไหนอะน้องอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่นี่อ่ะ นี่นี่นี่ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้บลิสเหรอ ทีนี้เราจะได้รู้ชื่อมันนะคะว่าเมื่อกี้พี่ตุยชื่อบลิสตัวสีเขียวชื่อบลิสนะคะ นิดนึงนิดนึง โอ้โห เปิดกันยับยับ ประตู-50ได้ถูกเปิดออกและเวลาเดินถอยหลังนะคะพวกเราจะต้องเอาชีวิตรอดในประตูติดลบนี้ให้ได้เฮ้ย-49ค่ะ หูมาถึงก็ย่อเลย เวลาย่อนะคะตรงมุมซ้ายล่างจะมีลักษณะบอกเราด้วยนะคะว่าเราย่ออยู่ เออ โอ้โหไม่ให้สักอันเลยเหรอ-47เปิดหน่อยเพื่อน ใครเห็นคันโยกฝากสับคันโยกด้วยนะคะมันสำคัญกับชีวิตพวกเรามาก โอ้โหเจ็บโว้ย เจ็บโว้ยเจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> โอ้โห ลูกแมนนี่นะคะวิธีการรับมือกับลูกแมนคืออย่าไปมองมันนะไป โอเค น้องเสียงดนตรีมันไล่หลังเรามาแล้วอะ คำถามคือสวิตช์อยู่ไหน โอ้ยนี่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  สวิตช์อยู่ไหนวะ-33ค่ะ สวิตช์อยู่ไหนอะ หู หาสวิตช์ไม่เจออะ นั่นไงไม่ทัน limit นะคะ แล้วมาแบบเนี้ยไม่มีไอ้นี่ด้วยนะไม่มีของขายด้วยนะ ไม่มี item ช่วยเราอะต้องไปค้นตามห้องเท่านั้นนะคะตามลิ้นชักเท่านั้นอยู่ที่-50นะคะค้นของค้นของค้นของไปเลยที่ถูกต้องมาก อุ้ยพี่เจอละไปด้วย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  ทางไหนทางโอ๊ย เหมือนโดนอายเลยอะ โดนเหมือนอายเลยเมื่อกี้โอ๊ย เอ้ย ไปยังอะ ไปแล้วไปแล้ว ทางนู้นเหรอ ดื่มหน่อยนะคะดื่มหน่อยตามเพื่อนก่อน โอเคโอเค เพื่อนพี่นึกว่าเพื่อนกระต่ายเขาจะวิ่งกลับอุ๊ย ตัวคนนะคะเมื่อกี้เดินผ่านเดินสวนเลยเฮ้ยต้องเข้าตู้แล้วสักตู้หนึ่งสักตู้หนึ่งเอ้ยปาดตู้ โทษทีพี่ไม่ได้ตั้งใจ สติบวกใจเย็นโอ้โหอุ้ยตัวสีแดง เอ้ยมาสีเขียวด้วยทั้งสีแดงทั้งสีเขียวเลย โอ้ my god โอเคไปไปไป โอ๊ย เจ็บอีกละเจ็บอีกแล้วอะขอกระดกสักหนึ่งกลึบนะคะ โอ้ทั้งวิ่งไวเหมือนไอ้นี่เลยค่ะน้ำยาแบบเมื่อก่อน นี่-6แล้วทุกคน เอาแล้วโอ้โหมีทางมุดใต้ดินด้วยอย่างเจ๋ง-5ค่ะ-4 -3ค่ะ โอ้โห-2ค่ะ โอ้โห-1ค่ะ โอ้ยเป็นประตูติดลบแล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้เก็บมาไม่ถึงมันคือน้ำยาขวดใหญ่ประตู000แล้ว ขอซีนก่อนได้เหรอ จ้าพลังนะคะทำลายประตูศูนย์ แม่เรียบร้อยโดน เนี่ยมันกลางอาณาเขตเลยแล้วก็ปล่อยเรามา วนรอบเสาก่อนเป็นสิริมงคลเรียบร้อยไป ของดี ของดี ของดีคือพี่พกของดีจากแมปที่แล้วมานี่ด้วยแต่ว่าเลือดใครเหลือเท่าไหร่คือเหลือเท่านั้นเลยนะอ๋อแล้วก็กลับมาตอบอุ้ยแต่รูปภาพใหม่เยอะแฮะไม่ได้ฉายา The Hunt ไม่ฉายา The Hunt ด้วยเหรอเนี่ยเนี้ยโอ้โหฉายาใหม่ไม่มันไม่เล่นไม่ใส่ไปได้ปะเอ้ย เอ้ยเป็นไงเป็นไงเขาจะได้รู้อะว่าเราอะผ่านแล้ว